หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
ผู้ฟังคะเคยเคยเห็น เวลาที่เราไป ซื้อ น้ำแร่ตามที่ต่างๆไหมส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายคนก็ทำแบบกิ๊บกิ๊บเก๋นะไม่ไม่ดื่มน้ำเปล่านะดื่มเป็นน้ำแร่แทนจริงๆการบริโภคน้ำแร่หรือดื่มน้ำแร่นั้นมันเป็นยังไงดีหรือไม่ดีมีผลต่อสุขภาพจริงไหมบางทีก็บอกว่ามันมีพลังแม่เหล็กมีนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะ แล้วมัน ยังไงล่ะ มันควรจะต้องสังเกตอะไรบ้างเวลาบริโภควันนี้เราจะสนทนากับอาจารย์ประจำสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลดร.นัฐพล ตั้งสุภูมิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เขาเรียนถามก่อนอย่างกรณีของน้ำแร่ที่เราบริโภคกันหรือดื่มๆกันเนี่ยนะคะ เอ่อ
ครับ
มันมีความต่างจากน้ำเปล่าที่เราดื่มไหมคะมีประโยชน์กว่ากันจริงหรือเปล่า
ก่อนอื่นต้องมารู้จักน้ำแร่ก่อนนะครับว่าน้ำแร่เนี่ยได้มายังไงนะครับจริงๆน้ำแร่เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือเป็นน้ำธรรมชาตินะครับที่มาจากแหล่งน้ำอาจจะเป็นแหล่งน้ำใต้ดินหรืออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีแร่ธาตุบางอย่างนะครับมากกว่าน้ำปกตินะครับเช่นแคลเซียมโซเดียมแมกนีเซียม
ค่ะ อืม ค่ะ
โพแทสเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับขึ้นกับว่าน้ำนั้นมาจากแหล่งไหนนะครับแหล่งน้ำแร่นั้นมาจากที่ไหนซึ่งธาตุพวกนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้น้ำแร่เนี่ยมีรสชาติแตกต่างกันไป
ค่ะ อ่า
อยู่ขึ้นอยู่กับว่ามาจากแหล่งไหนเนี่ยธาตุตัวไหนมากตัวไหนน้อยมันจะมีผลกับรสชาติของน้ำนะครับ
ค่ะ
น้ำแร่เนี่ยก็เลยมีรสชาติ
ไม่เหมือนกัน
ที่ไม่ กับน้ำขวดทั่วไปนะครับน้ำดื่มที่เราบริโภคทั่วไปโดยเฉพาะน้ำดื่มปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันจะเป็นน้ำที่ผลิตด้วยกรรมวิธี reverse osmosis นะครับหรือที่เรียกว่าน้ำ อาร์ โอ นะครับซึ่งในกระบวนการเนี่ย
ค่ะ
มันจะดึงแร่ธาตุออกไปทั้งหมดนะครับเรียกว่าแทบจะไม่เหลือแร่ธาตุเลยในในน้ำปกติที่เรากินกันนะครับฉะนั้นรสชาติมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
โดยโดยโดยตัวรสชาติซึ่งสิ่งนี้ก็นำไปสู่ความบางคนอาจจะมองว่ามันอร่อยกว่านะครับเนื่องจากว่าแร่ธาตุพวกนี้ก็มีรสของมันอาจจะมีรสเค็มนิดๆนะครับมีรสชาติเพิ่มขึ้นนะครับ
รสชาติ อ่า ค่ะ
แต่ในทางเดียวกัน ถ้าถ้าคนที่ไม่ชินเนี่ยพอดื่มน้ำ อาร์ โอ ซึ่งซึ่งไม่มีรสชาติเลยเนี่ยไปกินจนชินเนี่ยพอไปดื่มน้ำแร่อาจจะรู้สึกว่ามีรสประหลาดก็ได้
อ่าค่ะ
ครับ
ทีนี้ในต่างประเทศเขาก็นิยมดื่มกันนะส่วนใหญ่มันควรจะมีสารอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ อ่าอย่างที่เรียนว่าจริงๆน้ำแร่กับน้ำดื่มทั่วไปเนี่ยถ้าจะ ในมันก็มีแค่ว่ามีแร่ธาตุบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมจากเดิมที่อาจจะมีน้อยหรือไม่มีเลยซึ่งเป็นความเฉพาะตัวของแหล่งนั้นๆนะครับนี่ก็เลยทำให้ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะการเขาจะมีแหล่งน้ำแร่มากกว่านะครับก็เลยทำให้การ
ค่ะ
ดื่มน้ำแร่เนี่ยมัน น้ำที่ขายในลักษณะน้ำบรรจุขวดในต่างประเทศเนี่ยจะเป็นน้ำแร่มากกว่าเนื่องจากว่า
อ๋อ
น้ำบริโภคของเขานะครับน้ำดื่มที่บริโภคได้เนี่ยเขาสามารถบริโภคได้จากน้ำประปาอย่างที่เราเวลาไปต่างประเทศจะไม่มีน้ำให้เราทานในห้องโรงแรมนะครับจะต้องลองน้ำก๊อก
ค่ะ อ่า
เอาทำให้ว่าน้ำประปาเขาดื่มได้นะครับก็ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอย่างนี้น้ำแร่บริโภคได้เป็นปกติสิคะเพราะว่าอย่างต่างประเทศเขาก็ดื่มกันเนาะ
ครับก็คือ บริโภคได้เป็นปกตินะครับถ้าเป็นคนที่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับสำหรับ
อ้าว
ผู้ป่วยในบางโรคที่ต้องมีการ จำกัดปริมาณการบริโภคแร่ธาตุบางอย่างครับอาจจะต้องระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นสมมติว่าเราเป็นความดันโลหิตสูงซึ่งเราต้องควบคุมการบริโภคโซเดียมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งโซเดียมนี่อาจจะมีอยู่ในน้ำแร่ก็ได้น้ำแร่บาง ยี่ห้อเนี่ยหรือว่าบางที่มาจากบางแหล่งจะมีโซเดียมสูง
ค่ะ
คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงก็ไม่ควรจะบริโภคน้ำแร่นั้นนะครับหรือว่า คนที่เป็นโรคไตนะครับจะมีปัญหาในเรื่องการขจัดแร่ธาตุนะครับออกจากร่างกายนะครับหรือมีตอนเรื่องเกี่ยวกับการสมดุลของแร่ธาตุเนี่ยก็ไม่ควรจะดื่มน้ำแร่นะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะทำให้เกิด
ค่ะ
ความไม่สมดุลของแร่ธาตุเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ก็แต่ในถ้ามองในแง่คุณค่าทางโภชนาการว่าแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำแร่เนี่ย มันมีผลต่อสุขภาพ หรือเปล่าเนี่ยก็
อืม
มองว่าปริมาณที่มันมีอยู่ในน้ำเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับที่มันจะมีผลต่อสุขภาพได้แร่ธาตุเนี่ยเราได้จากอาหารอื่นๆได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆนะครับซึ่งมีปริมาณมากกว่า
ค่ะ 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 ก็เรียกว่า สำหรับบุคคลทั่วๆไป เลือกดื่มก็ได้ไม่เลือกเอ่อเลือกไม่ดื่มก็ได้
ครับ
ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกจากคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างนะคะ
ครับผม
ที่ขจัดพวก แร่ธาตุต่างๆยากทีนี้
ครับ
ราคาที่สูงของมันขนาดนี้เนี่ยนะคะบางท่านก็มีความรู้สึกเหมือนก็เหมือนดื่มเป็นยาเลยเนาะหรือว่าดื่มเหมือนกับเพื่อที่จะเพิ่มอะไรต่างๆเข้ามาในร่างกายเนี่ย
ครับ เออ
นะ มันมันน่าจะเป็นอย่างนั้นไหม
จริงๆน้ำแร่เนี่ยที่มันราคาสูงเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า มันมีกฎหมายไม่ไม่ใช่กฎหมายกำหนดราคานะครับแต่ว่ากฎหมายในกำหนดวิธีการผลิตวิธีการเลือกแหล่งน้ำแร่มันไม่ใช่ว่าต้องมีแหล่งน้ำแร่ที่ดีนะครับถึงจะได้น้ำแร่นะครับเนื่องจากว่าต้องเป็นแหล่งที่พอดูดเอาเอาน้ำขึ้นมาวิเคราะห์แล้วเนี่ยจะต้องไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมีแร่ธาตุที่ปริมาณเหมาะสมนะครับคือว่ากินแล้วรสชาติไม่ประหลาดนะครับ
อ่า ค่ะ อ่า
ว่ายังอร่อยอยู่เพราะฉะนั้นเหมือนกับมันหายากนะครับและกระบวนการผลิตเนี่ยกฎหมายก็บังคับครับว่าจะต้องทำการบรรจุน้ำแร่ใน
ค่ะ
บริเวณเดียวกันกับที่ขุดน้ำแร่ขึ้นมาเท่านั้นนะครับจะไม่มีการสูบขึ้นมาแล้วก็ขนไปบรรจุอีกที่หนึ่งนะครับแต่
อ๋อ
ด้วยสิ่งแล้วก็ในบริเวณรอบๆแหล่งน้ำแร่ก็ต้องมีการควบคุมนะครับไม่ให้เกิดมีการปนเปื้อนของ
ปนเปื้อน
สารเคมีหรืออะไรต่างๆเนี่ยลงไปในแหล่งน้ำแร่นั้นนะครับ
ค่ะ
เรื่อง สิ่งต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเป็น สินค้าที่มีคุณภาพสูงนะครับมีการควบคุมคุณภาพสูงก็จะต้องขายราคาสูงตามไปด้วยนั่นเองครับ
เยอะอ่า อืม เดี๋ยวฉันเอาน้ำก๊อกเนี่ยมาเติมเกลือแร่ลงมานิดๆหน่อยๆขายเป็นน้ำแร่ได้ไหม
อ่า ตามกฎหมายของบ้านเรานะครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาไม่อนุญาตให้เติม
ผสมเอง
วัตถุอาหารใดๆลงไปในน้ำดื่มนะครับ
ค่ะก็จะรู้ได้ไง
ไม่ทำได้ อ่าจะรู้ได้ยังไงก็สาจริงๆแล้วเช็คได้นะครับจากวิธีอ่าวิธีการวิเคราะห์นะครับเราสามารถวิเคราะห์ปริมาณแร่ธาตุในน้ำได้โดยที่ดูเทียบว่าน้ำนั้นน้ำดื่มปกตินะครับผลิตด้วยกรรมวิธีอะไร
ค่ะ
ครับเช่นว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าถ้าผลิตด้วยกรรมวิธี reverse osmosis เนี่ยมันก็ไม่แทบจะควรจะไม่เจอแร่ธาตุนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าผลิตด้วยวิธี อย่างถ้าเป็นน้ำสมัยก่อนเขาจะเรียกวิธีทำน้ำอ่อนนะครับก็คือเอาแค่ตัวที่ทำให้เกิดตะกรันเนี่ยออกใช่ไหมครับ
น้ำอ่อน อ่า ใช่
สิ่งที่ช่วงช่วงพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือใช้ในกระบวนการนี้มันจะมีการดึงเอาแร่ธาตุที่เป็นประจุบวกออกนะครับเพราะฉะนั้นยังจะเหลือแร่ธาตุที่มีประจุลบอยู่ในน้ำนั้น
ค่ะ อ่า
ครับเพราะฉะนั้นจากการวิเคราะห์ทางเคมีเนี่ยเราจะทราบได้นะครับว่า
ค่ะ
น้ำนั้นเนี่ยอาจจะมีการ ประกอบกับ กระบวนการผลิตเนี่ยเราจะบอกได้ว่ามีการเติมอะไรหรือเปล่า
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้มีเครื่องกรองน้ำประเภทที่เหลือ
ครับ
มีแร่ธาตุนิดนึงไอ้นั่นนิดไอ้นี่หน่อยให้ด้วยอันนี้ก็กลายเป็นน้ำแร่ใช่ไหม
ครับ ถ้า ถ้าตามกฎหมายเนี่ยไม่สามารถจะเรียกน้ำแร่ได้นะครับน้ำแร่นี่ต้องได้มาจากแหล่งน้ำแหล่งน้ำที่
ค่ะ
เป็นแหล่งน้ำแร่แล้วก็ไม่มีการทำอะไรกับมันก็คือ
อ่า ห้ามผสมค่ะ
สูบขึ้นมา ก็แค่ครับอย่างมากก็ได้แค่กรองนะครับกรองเอาสกปรกออกแล้วก็บรรจุขวดเลยนะครับถึงจะเรียกน้ำแร่ได้
กรองอ่า ไม่ใช่ต้องเอามาต้มเอามาแยกเอามาเพิ่มไม่ใช่
อ่าไม่ไม่ครับต้องต้องไม่ผ่านกระบวนการเหล่านั้น
ถ้าอย่างนั้น หลายท่านอย่างดิฉันเองมีความรู้สึกว่าถ้าพูดถึงน้ำแร่นึกถึงอย่างของต่างประเทศมันต้องอยู่บนภูเขาสูงๆสิเนาะ
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นแหล่งที่มีกำมะถันหรือเป็นภูเขาไฟมาก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
บ้านเราอาจจะมีอยู่แค่ไม่กี่จังหวัดแต่บางทีเราก็เห็น
ครับ
จังหวัดข้างๆเคียงก็มีนะน้ำแร่ผลิตจากแถวๆเนี้ย
จะจริงๆแล้วการเอ่อ
มันมาอย่างไง
ก็ต้องดูที่ ผลิตภัณฑ์นะครับเนื่องจากว่า น้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำบริโภคธรรมดาน้ำดื่มปกติหรือว่าน้ำแร่เนี่ยในบ้านเราเนี่ย จะต้องมีขออย.ก่อน
ค่ะ
นะครับในการจะเอามาขายนะครับซึ่งพวกนี้จะต้องมีเครื่องหมายอย.ซึ่งจะต้องขออนุญาตผลิตนะครับในแง่ว่าจะตั้งโรงงานผลิตน้ำเนี่ยต้องขออนุญาตอย.ตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็ต้องผ่านการวิเคราะห์และรับรองจากอย.หรือหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางทางผู้ที่มีอำนาจเนี่ยเขาจะเป็นคนดูเองว่าอันนี้เข้าข่ายหรือยังนะครับอาจจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเข้าข่ายเป็นน้ำแร่ไหมหรือว่าเป็นแค่น้ำดื่มธรรมดา
เออ
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าเราเราพลิกดูนะคือดิฉันคิดว่าผู้บริโภคเนี่ยควรจะหัดไว้เป็นนิสัย จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งอะพลิกดูว่ามันผลิตจากไหนมันทำอะไรมีส่วนผสมอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างอย่างถ้าเราเห็นว่ามันมาจากแหล่งที่
ใช่ครับ
มันไม่ควรจะมีนะ
ครับ
นี่น่าสงสัยไว้ก่อนได้ไหมหรือว่าบนพื้นราบน้ำบาดาลอะไรแบบนี้หรือว่าแถวสมุทรขอโทษนะคะสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีแบบนี้มันจะมีโอกาสมีน้ำแร่ไหม
อ่า ได้ อย่างนี้ครับปกติเนี่ยน้ำการที่ที่อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าการจะทำน้ำแร่ขายเนี่ยเราจะต้องจะต้องผ่านการอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับซึ่งจะต้องมีการแสดงฉลากนะครับก็จะบังคับว่ามีระเบียบการแสดงฉลากยังไงนะครับหนึ่งในนั้นก็คือว่าจะต้องมีการแสดงว่าน้ำแร่นั้นน่ะมาจากตรงไหนนะครับต้องระบุด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับ
ค่ะ ค่ะ แหล่งที่มา ค่ะ
มีแร่ธาตุอะไรบ้างอยู่ในนั้นนะครับ
ค่ะ ก็
แล้วถ้ามีแร่ธาตุบางชนิดมากเกินไปก็จะต้องมีการเตือนผู้บริโภคด้วยนะครับอย่างเช่นฟลูออไรด์เนื่องจากว่าฟลูออไรด์ในน้ำที่สูงปริมาณสูงเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับจะต้องเขียนว่ามีฟลูออไรด์ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้อย่างนี้นะครับ
ค่ะค่ะก็ งั้นมาถึงคำถามหนึ่งปัญหากับหมออาสานี่เลยก็คือตกลงเวลาจะบริโภค ควรเลือกยังไงคะ
ถ้าถ้าถ้าเราจะเลือก ดื่มน้ำแร่เนี่ยนะครับก็ อย่างอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือเลือกที่มี ได้รับการรับรองจากคณะคณะคณะกรรมการอาหารและยานะครับแล้วก็ดูการฉลากทั้งหลายนะครับถ้าเป็นถ้าเราไม่ต้องระมัดระวังในการบริโภคแร่ธาตุหรือว่าพวกเกลือแร่ต่างๆเนี่ยก็สามารถดื่มได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์และก็ความพอใจของเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ต้อง ระวังควบคุมการ บริโภคแร่ธาตุหรือว่าเกลือแร่บางอย่างเนี่ยก็จะต้องดูก่อนนะครับว่าน้ำแร่นั้นน่ะมีไอ้เกลือแร่ที่เราต้องระวังไหมนะครับมากเกินไปหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ก็จะเป็นการเลือกบริโภคที่ถูกต้องตามสภาพร่างกายของเรานะครับ
ค่ะแล้ว จริงๆควรดื่มไหมคะ
เอ่อ
ต้องถามนักวิชาการ
ก็ถ้าถ้า ถ้าถ้ามี กำลังทรัพย์นะครับมองในแง่ว่าเหมือนเราเรามีกำลังทรัพย์ก็จะซื้อของที่แพงขึ้นได้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรดื่มในแง่ว่าดื่มเป็นน้ำธรรมดาแต่ถ้าจะดื่มเพื่อจะหวังผลว่า เราจะด
รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
ื่มน้ำเนี่ยเพื่อให้ได้แร่ธาตุบางอย่างแทนการเอารับประทานอาหารอื่นที่มีแร่ธาตุนั้นสูงกว่านี่ก็ไม่มันก็จะเป็นการไม่ลงทุนที่ไม่คุ้มค่านะครับเนื่องจากจะต้องดื่มเยอะมากถึงจะได้แร่ธาตุในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก